ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาพารวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินมีแนวทางนะคะของฝันเป็นจริง ในชุดเลขท้าย2ตัวและชุดรางวัลที่1ในงวดวันที่1เมษายน67และก็จะมีนะคะ การจับชุดเลขเด่นของน้าอ้วนในงวดวันที่1เมษายน67และอีกแนวทางหนึ่งนะคะเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ เป็นชุดใบฟ้านะคะซึ่งอาจารย์ได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะในงวดวันที่1เมษายน67ซึ่งในงวดก่อนนะคะเข้าในชุด2ตัว78นะคะเข้าล่างตรงๆนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนะคะคำเตือนวิดีโอนี้จะสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูแนวทางแรกนะคะ แนวทางแรกนะคะเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงนะคะในชุดรางวัลที่1นะคะ ในงวดวันที่1เมษายน67นะคะชุดรางวัลที่1ชุดนี้ชุดแท้นะคะ ให้มานะคะ519 15 19 59นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น ชุดเลขท้าย2ตัวนะคะของฝันเป็นจริง ก็จะมี27 64 69นะคะในงวดวันที่1เมษายน67นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณแนวทางของฝันเป็นจริงด้วยนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะข้อมูลดีๆนะคะ ค่ะแนวทางต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของน้าอ้วนนะคะ ในงวดวันที่16มีนาคม67นะคะน้าอ้วน ให้ชุดเด่นนะคะเลข5เลข9เลข2เลข2นะคะเข้าในชุดบนและการจับชุดของน้าอ้วนนะคะก็ยังให้26นะคะในชุดบน2ตัวบนนะคะในงวดวันที่16มีนาคม67 ในงวดนี้นะคะน้าอ้วนให้มาแล้วนะคะในงวดวันที่1เมษายน67ในตัวเด่นนะคะเลขก็จะมีนะคะเลข5เลข1เลข4นะคะ เรามาดูในชุดเต็มนะคะที่น้าอ้วนได้จับชุดมาให้นะคะ มีดังนี้นะคะ40 49 48 47 51 50 59 58ในชุด3ตัวนะคะ440 149และ550นะคะในชุดเต็ม ค่ะเรามาดูในชุด ที่เน้นนะคะของน้าอ้วนนะคะ ตัวที่เน้นนะคะ440 550นะคะ2ตัว40 04 50 05นะคะในงวดวันที่1เมษายน67ค่ะขอบคุณแนวทางจากน้าอ้วนด้วยนะคะที่มาแบ่งปันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมไม่ทันสามารถแคปหน้าจอไว้ดูภายหลังกันได้นะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะ ค่ะแนวทางต่อมานะคะเรามาดูแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ชุดนี้เป็นใบฟ้านะคะ ซึ่งในงวดก่อนนะคะให้ชุด2ตัวนะคะ78ก็เข้าในชุดล่างตรงๆนะคะ ค่ะเรามาดูในงวดวันที่1เมษายน67นะคะ แอดใบฟ้านะคะของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มีดังนี้504 645 046นะคะในชุด3ตัว ค่ะเรามาดูในชุด2ตัวนะคะ43 45 46 03 04และ05นะคะค่ะท่านผู้ชมไม่ทันสามารถแคปหน้าจอไว้ดูภายหลังกันได้นะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางนะคะอีกไม่กี่วันนะคะก็จะ ถึงวันที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วนะคะ ค่ะเรามาดูตัวที่ชนกันนะคะของ น้าอ้วนกับ แอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะในงวด วันที่1เมษายน67นะคะจะมีตัวที่ชนกันอยู่นะคะ ก็คือ04และ05นะคะเป็นชุดเลข2ตัวนะคะ จะมาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ค่ะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะที่มาแบ่งปันข้อมูลนะคะ ค่ะทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะล้วนแล้วแต่ มีเข้ามีหลุดนะคะ ค่ะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพื่อใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับทางช่องวาสนาพารวยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณแนวทางดีๆจากทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่มาแบ่งปันนะคะ แอดมินก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ